สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านรื่นฤดีนะคะหทัยราษฎร์ค่ะ เป็นบ้าน renovate ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ พื้นที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำกว้างมาก สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลย
บริเวณนี้เป็นห้องโถงรับแขกนะคะ กว้างมาก โซนนี้นะคะเราสามารถจัดเป็นเคาน์เตอร์บาร์น่ารักน่ารักได้เลยค่ะ พื้นที่โถงรับแขกนะคะ กว้างมาก ห้องครัวนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัว มีเตา มีเครื่องดูดควันให้เลยนะคะ ต่อเติมเรียบร้อย ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ เราไปดูต่อชั้นสองกันเลยค่ะ ระเบียงห้องนอนใหญ่นะคะ เปิดประตูออกไปโปร่งโล่งไม่แออัดเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ กว้างขวาง สามารถจัดเป็น walk-in closet ได้เลยนะคะ ห้องนอนใหญ่กว้างมาก ห้องน้ำชั้นสองนะคะ สามารถเข้าจากห้องนอนใหญ่ได้ค่ะ ประตูอีกฝั่งนะคะ สามารถเข้าทางโถงชั้นสองได้เลยนะคะ ประตูทะลุถึงกันสองด้านเลยค่ะ ห้องนอนสองค่ะ กว้างพอสมควรนะคะ ห้องอีกห้องนะคะ เป็นห้องนอนสามค่ะ บ้านมีทั้งหมดสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ราคาขายนะคะ สองจุดแปดห้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ เช็คสินเชื่อให้ฟรีเลยนะคะ